สวัสดีครับจาก Santa Stage ครับ วันนี้เราอยู่ใน Honda HRV ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ลูกค้ามีจอมีกล้องถอยหลังปรับ สาม ระดับนะครับ มีcontrol พวงมาลัยเต็มระบบนะครับ มีรับสายวางสาย มีโชว์ดังเบา volume ที่ตัวหน้าปัดตรงนี้ด้วยนะครับ มีอุณหภูมิภายนอก คือตัวนี้ฟังก์ชันครบๆนะครับ จอเดิมก็จะเป็นจอแบนแบบญี่ปุ่นแล้วนะครับ ลูกค้าสนใจเป็นจอ Android นะครับ ขนาด สิบ นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นบอร์ด เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์ นะครับ ยี่ห้อ itopway จำหน่ายทางร้านจะจำหน่ายยี่ห้อ itopway นะครับ ของทางร้าน Santa Stage นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็น แรม หก นะครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับอ้าวลูกค้าเลือกเป็น แรม แปด นะครับ จริงๆแล้วทางร้านจะมีจำหน่ายตั้งแต่ แรม หก เอ่อ แรม สี่ แรม หก แรม แปด แรม สิบสอง นะครับ แล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยนะครับ ฟังก์ชันของรถเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกล้องปรับ สาม ระดับ เส้นเลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับ มุมมองของกล้องต่างๆ พวกนี้ก็ยังทำงานได้เหมือนเดิมนะครับ มุมกด มุมปกติ มุมวายนะครับ แล้วก็เส้นเลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับ แล้วก็กดปุ่มคำสั่งเสียงก็จะเข้าสู่โหมดคำสั่งเสียงนะครับ กดรับสายเข้าสู่โหมดบลูทูธนะครับ หน้า ยู ไอ จะเป็นหน้านี้นะครับ ข้างในแอปพลิเคชันหลักๆเลยนะครับ แบบนี้ครับ ไหลลื่นสุดๆครับ เพราะว่าเป็นจอ ทู เค นะครับ ความคมชัดก็ไม่ต้องพูดถึงครับ มันถือว่าที่สุดณตอนนี้แล้วนะครับ ยังรองรับกล้อง สามหกศูนย์ ด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะดูหนัง Netflix มีให้ครับ YouTube Music มีให้ครับ YouTube ธรรมดา Spotify นะครับ แล้วก็ True Vision นะครับ ได้ทั้งหมดนะครับ ข้อมูลรถยนต์เดิมต่างๆ โชว์อุณหภูมิแอร์ด้วยนะครับ อุณหภูมิแอร์ ความแรงพัดลมต่างๆ พวกนี้นะครับ คอมเพรสเซอร์ต่างๆ จะแสดงผลที่บนหน้าจอ Android ตัวใหม่เลยนะครับ แล้วก็volume ต่างๆ ก็จะแสดงทั้งที่จอ Android ของเรา แล้วก็ที่หน้าปัดรถลูกค้าด้วยนะครับ ตัวนี้เร็วแรงไหลลื่นสุดๆครับ ทางร้านจำหน่ายตั้งแต่แรมสี่นะครับ อย่างที่บอกจะเป็นบอร์ด เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์ นะครับ Android เวอร์ชันสิบสาม จะใช้งานออนไลน์ได้อีกยาวนานครับ สำคัญที่สุดคือเรื่องของเวอร์ชันของ Android นะครับ ว่าลูกค้าจะใช้งานได้ยาวนานแค่ไหนนะครับ ตัวนี้ touch screen เป็นแบบบนล่างแบบนี้นะครับ แล้วก็แบ่ง สอง หน้าจอได้แน่ ๆ นะครับ Google Maps ที วีออนไลน์ต่างๆ พวกนี้ลูกค้าเลือกเล่นได้เลย ไปลงบัญชีเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ลูกค้าก็ลงบัญชีแล้วนะครับ สามารถโหลดแอปเพิ่มได้เลยนะครับ นี่ครับ itopway ครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจติดตั้งก็เชิญได้ที่ร้าน Santa Stage นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง เก้า ห้า ครับ ช่อง ยู เอส บี เดิมก็ใช้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังจะมีช่องใส่ซิมนะครับ แล้วก็ ยู เอส บี เพิ่มให้อีก สอง ช่องด้วยนะครับสำหรับตัวบอร์ด เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์ นะครับ ใส่ซิมได้นะครับ ตอนนี้ลูกค้าก็ใส่ซิมอยู่นะครับ